สวัสดีครับวันนี้ก็มาอัปเดตอาการของ ผู้ใหญ่ที่ใกล้ชิดนะครับที่ผมเคย นำมาเล่าไว้เมื่อประมาณ เดือนเมษายนของปีนี้นะครับก็คือ ท่านเนี่ยมีปัญหาเรื่องของระดู หลังวัยทองนะครับ แล้วก็ปัญหานี้ก็กินระยะเวลามาเป็น10 ปีนะ10 ปีได้ แล้วก็ เลือดเนี่ยหรือระดูเนี่ยมันก็จะมาเรื่อยๆ 4-5 เดือนมาครั้งหนึ่งปีมาครั้งหนึ่งหลังจากนั้นก็ มาบ่อยมากขึ้น 2-3 เดือนมาครั้งหนึ่งเดือนมาครั้งหนึ่ง จนกระทั่งว่า อาทิตย์หนึ่งมาครั้งหนึ่งแล้วก็มา บ่อยมากขึ้น 2-3 วันมาครั้งหนึ่ง ก็ไป หาหมอนะครับหมอก็วินิจฉัยว่า ผนังมดลูกบางทำให้มีเลือดนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มว่า จะต้องผ่าตัดออกมดลูกออก ก็ด้วยวัยที่ สูงแล้วก็ มีความเสี่ยงต่างๆที่มีอยู่แน่นอนแต่ว่าเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเข้ารับการผ่าตัด ก็เลยมาปรับเรื่องอาหารก็คือจากทานเนื้อทาน ปลาทาน ผลิตภัณฑ์ที่มาจากสัตว์เนี่ยก็ เปลี่ยนมาเป็นอาหารที่มาจากพืชล้วนๆก็คือ กินเจนั่นเอง ก็ ตอนที่ผมมาทำคลิปครั้งที่แล้ว เป็นวันที่1 เมษายน ก็คือตอนนั้น กินเจมาประมาณเดือนหนึ่งแล้ว ตอนแรกที่เริ่มกินเจเนี่ยประมาณได้อาทิตย์เนี่ยเลือดก็เริ่มหยุด แล้วก็ ผ่านไปเป็นเดือนมันก็ไม่มา ตอนนี้ก็ มิถุนายนนะครับต้นเดือนมิถุนาก็ นับคร่าวๆก็ประมาณ เข้าเดือนที่3ก็ อาการก็ยัง ดีอยู่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อพิสูจน์ยืนยันอย่างหนึ่งว่าการกินอาหารที่ถูกต้องเนี่ย มันจะไปลดการอักเสบภายในร่างกายนะครับ อันนี้ สามารถที่จะนำไปใช้ในกรณีของการป้องกันก็ได้นะครับยกตัวอย่างเช่นคนที่ มีปัญหาของมีก้อน บริเวณ หน้าอกหรือว่าบริเวณของมดลูกแล้วก็หมอก็ตรวจ ก็เช็คแล้วก็คือเป็นเนื้อที่ปกติไม่ใช่เนื้อร้ายนะครับแล้วก็ เขาก็จะต้อง นัดตรวจกันอาจจะเป็นปีต่อไปว่ามันมีการเติบโตหรือเปล่า ถ้าไม่มีเติบโตก็น่าจะวางใจได้ว่า ไม่มีอันตราย แต่ในทางกลับกันนี่ก็คือถ้าเราปรับการใช้ชีวิตให้มันเสี่ยงน้อยลง กินพวกอาหารที่ กระตุ้นให้เกิดการอักเสบน้อยลงเนี่ยมันน่าจะดีกว่าไหมกับการที่เราไปรอลุ้นปีต่อปีว่า เป็นไม่เป็นโตขึ้นมาหรือเปล่า แล้ววันหนึ่งถ้ามันโตขึ้นมา มันก็เป็นเรื่อง ใหญ่เป็นเรื่องที่ กระทบกับชีวิตของ ตัวเองแล้วก็ คนรอบข้าง อาจจะเหมือนกับการที่เราไป ตรวจ หาน้ำตาลในเลือดหาไขมันในเลือด หาความดัน ที่เขาตรวจกันในทุกๆปีเนี่ยแล้วก็ พอตรวจปุ๊บ หมอก็บอกว่าโอ้ทุกอย่างโอเคหมดทุกอย่าง perfect คุณแข็งแรงมากก็คนตรวจก็ดีใจก็เฮกันมาบอกโอ้ฉันนี่ ทุกอย่างโอเคหมดเลย พอตรวจไปหลายๆปีหลายๆปีเข้าวันหนึ่งก็รู้ว่าตัวเองเป็นเบาหวาน ถามว่าที่เราตรวจมาทั้งหมดเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อที่จะรู้ว่า วันหนึ่งฉันเป็นเบาหวานและฉันก็ต้องกินยาไปตลอดชีวิต จะดีกว่าไหมถ้าเรามาปรับ เรื่องการใช้ชีวิตเรื่องของการกิน กินพวกอาหารที่เป็น plant based ที่มาจากธรรมชาติ ลดการกินพวกเนื้อพวก อาหารที่มาจากเนื้อสัตว์พวกนมพวกไข่ การทานเจนี่ก็อาจจะ วันละมื้อเราก็ทำได้หรืออาทิตย์ละวันก็ทำได้ถ้าเราอยากจะลง หลังจากนั้นก็อาจจะเพิ่มไปอาทิตย์ละ2วัน 3วันก็ได้ เราก็สามารถที่จะสังเกต ผลของการ มีสุขภาพที่ดีขึ้นหลังจากเราได้ทานอาหารที่มาจากพืชเป็นหลัก ก็คิดว่า คลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับสวัสดี